รู้จักหนุ่มหน้าใสว่าที่พระเอกใหม่แมท ภีรณีย์ ถือเป็นกระแสข่าวที่แฟนๆของนางเอกสาวแมท ภีรณีย์ออกอาการตื่นเต้นไม่น้อย กับการ comeback งานแสดงหลังหายหน้าหายตาไปนานกว่า 3 ปี โดยการกลับมาครั้งนี้แมทยังได้ร่วมงานกับผู้จัดมากฝีมือ แอนทองประสมอีกด้วย ในละคร หวานรักต้องห้าม หรือรีเมคจากบัวปริ่มน้ำ บทประพันธ์สุดแซ่บของอาริตานั่นเอง นอกจากนั้นในเรื่องนี้แมทจะได้ประชันบทบาทกับพระเอกหนุ่มหน้าใส ดาวรุ่งดวงใหม่ของช่อง 3 อย่างไมกี้ ไมค์ ปณิธาน ซึ่งเตรียมแจ้งเกิดจากบทคุณฉัตรในละครขวัญฤทัยหนึ่งในละครซีรีส์ดวงใจเทวพรหมนั่นเองสำหรับไมค์มีชื่อจริงว่าไมค์ ปณิธาน พลัสเต้ เกิดวันที่ 31 มกราคม 2546 ปัจจุบันอายุ 20 ปี เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน โดยมีคุณพ่อเป็นชาวเยอรมัน และคุณแม่เป็นชาวไทย จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนลำปางกัลยาณี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ติดตามอินสตาแกรมของไมค์ได้ที่ @ไมค์ปณิธาน